สวัสดีค่ะที่ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของอาอยู่ในวันนี้ เดี๋ยววันนี้นะคะอาจะพามาดูชุดแต่งตัวนี้เป็นตัว New Ford Ranger XL plus นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ เป็นรถกระบะตัวยกสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มมาจากตัวทางด้านหน้าเลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะอาเปลี่ยนเป็นตัวไฟหน้ามัดแตงให้กับลูกค้าไปนะคะ ตัวชุดไฟหน้าตัวนี้อาเปลี่ยนโคมนะคะ ใช้โคมใหม่เลยค่ะ ตัวโคมเดิมนะคะ ที่ติดมากับรถ อันนี้ถอดคืนลูกค้าไปค่ะ ที่ติดเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้า Ford Ford นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำตัดสีแดงค่ะ พร้อมกับตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ ตัวสีแดงค่ะ ทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้อาศัยเป็นตัวชุดไฟตัดหมอกให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างกันนะคะ ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อมีขนาด หก นิ้วนะคะ ที่มีหมุดค่ะ อันนี้อาทำสีเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้าไปนะคะ เป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายแม็กกันนะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมยางตัวแม็กซีเจ็ดร้อยนะคะ ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ มีลายให้เลือกค่ะ ทางด้านข้างนะคะ ลายสติกเกอร์ค่ะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหนนะคะ อาจัดให้ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดฟิล์มกันนะคะ ฟิล์มนะคะ บานหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขนาดฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกก็จะเป็นตัวคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็เป็นตัวเบ้ามือจับแล้วก็ครอบมือจับประตูนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ติดเป็นตัวสติกเกอร์คำว่า Ranger ให้กับลูกค้าไปนะคะ พร้อมกับตัวเบ้ามือจับครอบมือจับที่เป็นแบบปลายดาบนะคะ ชุดนี้เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมให้ไปอีกก็จะเป็นตัวชุดกันชนทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นตัวชุดกันชนที่เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะติดตัวกล้องมองหลังนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชุดยางอะไหล่นะคะ ที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูตัวภายในรถนะคะ ภายในรถนะคะอาเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีดำให้กับลูกค้าไปค่ะ แล้วก็จะติดเป็นตัวผ้ายางกระดุมเข้ารูปให้ไปนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูทางด้านหน้านะคะ ฝั่งคนขับ ในรุ่น New Ford Ranger XL Plus ของเรานะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ รถจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ หก สปีดค่ะ อันนี้คือชุดแต่งนอกนะคะ ที่อาแต่งเพิ่มให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นตัวจอ เก้า นิ้วนะคะ พร้อมกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็จะมีกล้องหน้าคือกล้องบันทึกภาพนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้อายังไม่ได้ติดนะคะ เพราะว่า กระจกเราเพิ่งติดฟิล์มไปนะคะ ในรุ่น New Ford Ranger XL Plus ของเรานะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีกุญแจรีโมทให้หนึ่งดอกนะคะ อีกดอกหนึ่งจะเป็นกุญแจแบบธรรมดาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดไลน์อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ สามารถแอดมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลย อาจัดหนักจัดเต็มนะคะ แต่งเต็มให้ตามคลิป ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจการแต่งแบบไหนก็สามารถระบุกับอาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Ford Ranger XL Plus ของอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ